กอดชู้ขอรัก กราบเมียขอหย่า ซีนนี้ทำเอาขนลุก รถเมล์เอส ปล่อยสุดพลัง คนดูอินจัดบอกเลยว่า องค์ต้องลง เกาะติดกระแสคนดัง รู้ลึกรู้จริงกับ Z คนดัง Story เมื่อโชคชะตานำพาชนะชนให้พบกับเมขลา จนก่อเกิดความสัมพันธ์อันซับซ้อนที่ไม่อาจถอนตัว แต่เพราะว่าชนะชนมีไหมแก้ว ภรรยาและลูกอยู่แล้ว ทำให้งูเจ้าที่เฝ้าคุ้มครองเมขลาออกมาแสดงตัว และคอยเฝ้ามองเขาและเธออยู่ตลอดเวลา ความลี้ลับ งูที่เป็นต้นตอของปริศนา และสายน้ำแห่งอดีต ณเรือนบาปกำลังนำพาทุกคนเข้าสู่วังวนแห่งแรงกรรม สำหรับละครเรื่องแม่เบี้ย ที่ออกอากาศทางช่อง 7 HD ในวันจันทร์อังคาร เวลา 20:30 น.ซึ่งเนื้อเรื่องกำลังดำเนินไปอย่างเข้มข้น และอีกฉากหนึ่งที่ได้รับคำชื่นชมจากแฟนละครอย่างมาก คือฉากที่ชนะชนไปขอเลิกไหมแก้วที่บ้าน เป็นฉากซีนอารมณ์ของรถเมล์ที่ถ่ายทอดออกมาได้อย่างดีมาก จนคนดูสงสารกันทั่วบ้านทั่วเมืองทำให้คอมเมนต์สนั่น IG เลยล่ะค่ะ กรี๊ดเหมือนเราเลย เข้าใจ feel มาก ตอนผัวมีคนอื่น หัวร้อนมาก น้องรถเมล์เล่นดีมากๆ ที่สุด เก่งมากๆ ตบมือดังๆเลยค่ะ สมบทบาทจริงๆ อย่างนี้ต้องได้รางวัลจ้า และในเรื่องแต่ละฉากจะมีวลีเด็ดของนักแสดงที่พูดออกมาสุดร้อนแรง สุดแซ่บสะเทือนอารมณ์ ฉากที่ไหมแก้วพูดกับเมขลา ที่ว่าพฤติกรรมของเธอมันฟ้องว่า โคตรเหง้าอบรมเธอมาแบบไหน ส่วนเมขลาก็ตอบกลับไปว่า ก็แบบที่ว่าถ้าฉันมีสามี ฉันคงไม่บกพร่องจนคนอื่นแย่งไปได้ไงคะ อย่างวลีที่เมขลาพูดกับอนบฉันรักเขา เรารักกัน อนบก็ตอบกลับไปว่า สิ่งที่คุณทำมันไม่ใช่ความรัก มันคือความเห็นแก่ตัว ความรักของคุณคือความหลง ไม่รู้จักผิดชอบชั่วดี วลีที่เพื่อนสนิทพูดกับเมขลา ถ้าความรักเป็นข้ออ้างให้ใครเป็นชู้กับใครก็ได้ สังคมเราคงมั่วจนเละเทะ คนไร้ศีลธรรม มันไม่ต้องยับยั้งชั่งใจอีกต่อไป วลีที่อนบพูดกับตัวเอง การที่เราเป็นคนดี ไม่ได้การันตีว่าเขาจะรักเรา และอีกหลายวลีที่คุณแม่สอนไหมแก้วเมื่อเจอปัญหา เมื่อไหมแก้วกรี๊ดแตกเมื่อรู้เรื่องของชนะชนและเมขลา อย่างประโยคที่ว่าลูกต้องตั้งสติ ถ้าลูกอาละวาด ลูกจะไม่ได้เป็นแค่เมียหลวง แต่ลูกจะเป็นม่ายด้วย แต่ละวลีเด็ดๆสะเทือนอารมณ์ทั้งนั้น ทำเอาผู้ชมอินหนักตามๆกัน